สำคัญกับนักปฏิวัติชาวเขมรในช่วงนั้นมากเลยครับ แต่เดี๋ยวนะ ผมอดทำอย่างนี้ไม่ได้เลยจริงๆ เอาละมาต่อ เขมรแดงกองทัพปีศาจนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร สวัสดีแฟนๆเหลาข้างรูหูนะครับ ช่วงนี้ประเทศไทยของเราเนี่ยก็ต้องเผชิญกับภาวะสงคราม หรือการทะเลาะวิวาทที่แอดเองก็ไม่รู้จะจบสิ้นลงเมื่อไหร่นะครับ และยอมรับว่าน่าเศร้าสะเทือนใจเหลือเกินที่เผ่าพันธุ์มนุษย์อย่างเรา ผู้เสมือนตนว่าเป็นสิ่งมีชีวิตสูงส่งเสียเหลือเกิน ก็หนีไม่พ้นความป่าเถื่อนได้จริงๆสักที ซึ่งแอดเองก็หวังลึกๆว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับกัมพูชานี้เป็นคลิปสุดท้าย แล้วจะได้ move on ไปเหลาเรื่องอื่นกันสักทีนะครับ เรื่องอื่นๆบนโลกนี้ที่แอดอยากเหลามีอีกเยอะเลยครับ เช่น ทำไมลิงซาเปียนอย่างเราถึงได้ครองโลก เหตุการณ์เชอร์โนบิลหรือแม้แต่ไร้สาระขำขันที่แอดตั้งใจจะแยกไว้ใน playlist ให้ก็มีนะครับ แต่เอาเป็นว่าวันนี้เรามาศึกษาแลกเปลี่ยนข้อมูลเกี่ยวกับเขมรกันอีกสักหน่อยจะดีกว่า เพราะสิ่งหนึ่งที่แอดคิดว่าเราควรทำเลยก็คือ รู้จักเขาบ้าง อย่างน้อยก็เพื่อเข้าใจและเห็นใจเพื่อนมนุษย์ชาวกัมพูชาบางคนด้วยกัน ว่าพวกเขาต้องเจออะไรมาบ้างทำไมถึงต้องประสบเคราะห์กรรมเช่นนี้จนถึงปัจจุบัน ซึ่งหลายคนคงเดาใช่ไหมครับว่า มีเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่สุดที่เคยเกิดขึ้นกับชาวกัมพูชาที่เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มีผลกระทบต่อประเทศกัมพูชามาจนถึงปัจจุบันเลยก็ว่าได้ นั่นคือการสังหารหมู่จากกองทัพเขมรแดง วันนี้แอดเหลาข้างรูหูจะมาชวนคุยชวนคิดกันดีกว่าว่ากองทัพปีศาจนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง โดยแอดเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะได้ยินถึงความโหดร้ายอย่างไรกันมาบ้างพอสมควรแล้ว ดังนั้นคลิปในวันนี้แอดจะขอเล่าถึงที่มาของมันว่า อะไรทำให้เกิดกองทัพอมนุษย์แบบนี้ขึ้นมาได้ก็แล้วกันนะครับ ดังนั้นเนื้อหาสำหรับคลิปในวันนี้อาจมีเนื้อหาถึงความรุนแรงบางประการ เด็กๆ ควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำนะครับ แน่นอนครับ เนื่องจากเป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับความขัดแย้งของมนุษย์ ช่องเหลาก็ขาดแขกรับเชิญไปไม่ได้ เลยขอเชิญคุณมนุษย์ต่างดาวมาลองชวนเพื่อนๆเหลาข้างรูหู ได้มองลงมาในมุมมองจากข้างนอก ผ่านสายตาสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์อื่นกันดูครับ เพื่อจะเข้าใจการมองในมุมมองอื่นกันดูบ้างนะครับหวัดดีครับ พี่มะนาวต่างดุดว่าไง สวัสดีชาวโลกเหลาข้างรูหู ได้ข่าวว่าพี่ชอบล่อนจานบินสอดส่องชาวโลกมานานเลยนี่ครับ เอาอย่าหาว่าพี่สอสระเอือกอเลย พวกมนุษย์นี่น่าสนใจนี่นา ทั้งทรงปัญญา แต่หลายครั้งก็ป่าเถื่อนใส่กันไม่หยุด พี่ก็อยากรู้ว่าเป็นอะไรกันนักหนา โหพี่ว่าซะผมไม่อยากเกิดเป็นมนุษย์เลย <laughs> ว่าแต่พี่มะนาวพอจะเล่าเรื่องเขมรแดงให้พวกเราฟังกันหน่อยได้ไหมครับ โอ้ได้สิว่าแต่บอกไว้ก่อนนะ เชื่อข้ามากไม่ได้หรอกนะข้าเหลาจากมุมมองคนนอกโลก ตีไข่ใส่สี อะไรไม่จริงก็ติติงคอมเมนต์มาได้เลย ผมอะชอบอ่านความคิดเห็นมนุษย์โลกเป็นประจำอยู่ละ อ่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เรื่องมันมีอยู่ว่ามีมนุษย์ตัวผู้ตัวหนึ่งเป็นพลทหาร ชื่อว่าลอนนอน พี่พลทหารลอนนอนในตอนนั้นเนี่ย แกไม่ค่อยพอใจผู้นำประเทศกัมพูชาของตัวเองในตอนนั้นสักเท่าไหร่ ในตอนนั้นดินแดนกัมพูชาเขาบริหารโดยรัฐบาลเจ้านโรดมสีหนุ ตะลอนนอนในตอนนั้นไม่พอใจเจ้านโรดมมากเลย เพราะว่าเจ้านโรดมเนี่ย เอ อาร์ เอ อาร์ ก็เอาใจเวียดนามซะเหลือเกิน จนไม่รู้ว่ารัฐบาลกัมพูชาเป็นของกัมพูชาหรือเปล่า หรือตกลงทำงานรับใช้ให้เวียดนามกันแน่ นายพลลอนนอนก็เลยรัฐประหารซะเลย เอาละสิทีนี้ คราวนี้เป็นเรื่อง พี่เวียดนามก็ไม่พอใจละสิทีนี้ จู่ๆกำจัดคนที่คอยตามใจพี่เวียดนามให้ได้ประโยชน์จากกัมพูชามาโดยตลอด ใช้วิธีรัฐประหารทีไรบรรลัยทุกที กัมพูชาที่นำโดยรัฐบาลนายพลลอนนอนก็เลยทะเลาะกับเวียดนาม แล้วตอนนั้นประเทศกัมพูชาก็มีพี่ใหญ่คอยคุมอยู่ไม่ห่างอย่างฝรั่งเศส ซึ่งเรารู้ๆกันอยู่ว่าได้ล่าอาณานิคมไว้ เลยไม่ใช่แค่การทะเลาะวิวาทกันแค่ระหว่างน้องเวียดนามกับน้องกัมพูชากันแค่สองคนละสิทีนี้ มีฝรั่งเศสมาเอี่ยวด้วย ซึ่งแถวๆที่ทะเลาะกันนี่ก็เป็นแถวที่พี่ฝรั่งเศสแกเรียกว่าแถบอินโดจีน ก็เลยได้ชื่อว่าสงครามอินโดจีน เพราะเรื่องบานปลายจนผู้คนเดือดร้อนกันขนาดนี้แล้วเนี่ย แน่นอนว่าย่อมมีคนโกรธแค้นนายทหารลอนนอนไอ้ตัวต้นเรื่องอย่างแน่นอนครับ ก็แหมพี่แกก่อเรื่องรัฐประหารไม่คิดหน้าคิดหลังซะจนเป็นสงครามสหประชาชาติขนาดนี้ ในช่วงปลายปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ก็เลยเกิดกลุ่มนักศึกษาและปัญญาชน ที่ได้รับอิทธิพลคอมมิวนิสต์จากฝรั่งเศส ในช่วงแรกเป็นเพียงกองกำลังป่ากองโจร อารมณ์เหมือนเป็นโรบินฮูดนั่นแหละครับ คิดว่าจะเป็นกองโจรที่ช่วยกอบกู้ให้ประชาชนชาวเขมรต่อต้านรัฐบาลลอนนอน ต้องเข้าใจกันนะครับว่าคนยุคนั้นในแถบเอเชียบ้านเราเนี่ยไม่ค่อยรู้จักประชาธิปไตยธิปไตยกันเท่าไหร่ จึงไม่แปลกใจที่พวกเขาจะมองว่าคอมมิวนิสต์คือเสรีชนที่จะช่วยกอบกู้ชาติได้มากที่สุดในตอนนั้น และแน่นอนมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตสังคมที่จะขาดผู้นำไปไม่ได้เลย เพื่อให้ทุกคนมีแนวทางเดินไปในทิศทางเดียวกันมากที่สุด กลุ่มกองกำลังป่ากองโจรนี้ก็เลยมีไอ้หนุ่มคนหนึ่งเป็นหัวหอกแกนนำขึ้นมา เป็นตัวผู้อีกนั่นแหละชื่อว่าซาลอสซา แต่ได้รับฉายาเรียกกันติดปากในภายหลังว่าพรพจน์ ผมละจำหน้ามนุษย์โลกคนนี้ได้ขึ้นใจเลยล่ะ เนี่ยแหละคือโฉมหน้าของผู้นำกองทัพเขมรแดง ที่ชาวเขมรในตอนนั้นไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังจะกลายเป็นผู้นำกองทัพอมนุษย์กองทัพหนึ่งเลยทีเดียว แอดคิดว่าในสภาวะสงครามอินโดจีน ที่ทำให้ชาวเขมรอ่อนแอทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ การก่อตัวโดยผู้นำพรพจน์แบบนี้ก็เลยเกิดขึ้นได้ง่ายๆ เพื่อนๆว่าไหมล่ะครับ ปีที่พรพจน์ตั้งตัวเป็นผู้นำกลุ่มกองกำลังป่า เป็นกองทัพเขมรแดงเกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ดังนั้นจึงนับว่าปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ นี่แหละครับ ได้จุดกำเนิดเขมรแดงขึ้น พอได้ยินคำว่ากองกำลังคอมมิวนิสต์เข้าเนี่ย ข่าวก็กระเด็นหลุดไปไกลเข้าหูถึงพี่อเมริกาเลยทีเดียว ช่วงนั้นพี่อเมริกาเองก็หลอนมาจากสงครามนาซีมาก่อนครับ หลอนคอมมิวนิสต์จัดก็เลยเข้ามายุ่งทั้งๆที่ตัวเองไม่เกี่ยวอะไรด้วย แถมมีไปเข้าหูฝั่งพี่จีนกับพี่โซเวียต ผู้เชื่อมั่นในการปกครองแบบระบบคอมมิวนิสต์อีก เห็นว่าพี่อเมริกาจะเข้ามาลบล้างคอมมิวนิสต์ที่ตัวเองศรัทธา ก็เลยเข้ามาทะเลาะด้วยอีกครับ ผมบอกได้เลยว่าสงครามอินโดจีนเนี่ยจัดเป็นสงครามที่ยำกันเละหลายประเทศแบบใช้เหตุผลกันงงๆมากที่สุดเลยครับ เรียกได้เลยว่าน้ำผึ้งนายพลลอนนอนหยดเดียวแท้ๆ ยิ่งตอกย้ำให้ในเวลานั้น ภาพของกองทัพเขมรแดงที่มีจุดประสงค์เพื่อกำจัดนายพลลอนนอน ก็เลยถูกมองโดยสายตาชาวเขมรหลายคนในช่วงนั้นว่า เป็นกลุ่มวีรบุรุษโรบินฮูดที่จะมากำจัดไอ้ตัวต้นตอสงครามอินโดจีนนี้ให้แล้ว และแน่นอนเรื่องข่าวกลุ่มโรบินฮูดนี้ต้องไม่พ้นไปเข้าหูไอ้หนุ่มคนหนึ่งนามว่าฮุนบูนันที่ภายหลังเปลี่ยนเป็นชื่อว่าบักฮุนเซนที่พวกเรารู้จักกันนี่แหละครับ ซึ่งการเปลี่ยนชื่ออย่างนายซาลอซามาเป็นพรพจน์ หรืออย่างนายฮุนบูนันมาเป็นฮุนเซนนั้นสำคัญกับนักปฏิวัติชาวเขมรในช่วงนั้นมากเลยครับ แต่เดี๋ยวนะ ผมอดทำอย่างนี้ไม่ได้เลยจริงๆ เอาละมาต่อ เพราะจะช่วยปกปิดตัวตนที่แท้จริง จากการตามล่าของรัฐบาลลอนนอน และความหมายของชื่อก็แสดงถึงพลังความแข็งแกร่งให้สมเป็นกองโจรป่า หรือกองทัพเขมรแดงนั่นเองครับ เอาล่ะ พอบักฮุนในตอนนั้นได้ยินเรื่องของโจรป่าเขมรแดงที่เปรียบดังวีรบุรุษโรบินฮูดเข้าก็อดไม่ได้ตามภาษาหนุ่มเลือดนักสู้ ที่อยากจะเป็นฮีโร่กับเขาบ้าง พี่แกก็เลยตัดสินใจเข้าร่วมกองทัพเขมรแดงนี้ด้วย มีชาวเขมรอีกหลายคนเลยนะครับ ที่เห็นด้วยกับอุดมการณ์นี้ และเข้าร่วมกันเยอะขึ้นเรื่อยๆ จนกองทัพเขมรแดงจากที่ซุ่มอยู่ในป่าจากกองกำลังเล็กๆ เลยค่อยๆเติบโตแข็งแกร่งเป็นกองกำลังที่ใหญ่ขึ้น
Oh my god.
ถ้านับเวลาแล้วเนี่ยจัดว่าฟูมฟักตัวกันอยู่นานถึง สิบห้า ปีในป่าเลยนะครับแหมไม่รู้อยู่กินกันยังไง พอนายพรพจน์เห็นว่าลูกหาบกองทัพเขมรแดงที่ตัวเองได้ฟูมฟัก up level กันจนปล่อยพลัง damage ได้อย่างแข็งแกร่งพอแล้วเนี่ย ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า กองทัพเขมรแดงก็เลยได้โอกาสเข้าปะทะโค่นล้มรัฐบาลลอนนอนได้สำเร็จ ซึ่งก็ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า และก็นับเป็นวันที่กองทัพเขมรแดง บุกเข้ายึดกรุงพนมเปญได้สำเร็จไปด้วย และในวันเดียวกันนั้นเอง ไอ้หนุ่มฮุนเซนก็ได้ขึ้นเป็นผู้บังคับกองพันแนวรบตะวันออก โอ้โห ได้ขึ้นตำแหน่งสูงเลยนะไอ้หนุ่ม ปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า ในยุคนั้นจึงถูกเรียกว่าปีศูนย์ Year Zero แบบว่าปีแห่งการเริ่มต้นใหม่ทำนองนี้ เพราะพวกเขาต้องการล้างอดีต และสร้างสังคมใหม่แบบคอมมิวนิสต์เกษตรกรรมขึ้นมา มันคือนโยบายสุดโต่งจากอุดมการณ์ไม่อยากแบ่งชนชั้น มีการบังคับให้ทุกคนมีอาชีพสูงสุดเป็นได้แค่ชาวสวน ชาวฟาร์มปศุสัตว์ทำไร่ทำนาซะให้หมด โอ้ย รังเกียจข้าราชการ นักวิชาการ พระ เพราะว่าคนในอาชีพพวกนี้บ้ายศบ้าตำแหน่งทำให้คนไม่เท่ากัน คนนั้นสูงกว่า คนนี้ต่ำกว่า ใครทำอาชีพนี้ถือว่ามีความผิด จับขังคุกทรมาน ประหารล้างเผ่าพันธุ์มันซะให้หมด คิดว่าจะนำมาซึ่งความเท่าเทียมแบบสุดโต่ง แล้วราษฎรที่ทำแต่ไร่แต่นา ต้องคอยส่งผลผลิตไปส่งรวมไว้ที่รัฐแต่เพียงผู้เดียว มีที่ดินเท่าไหร่ ก็ให้รวมเบ็ดเสร็จไว้ที่รัฐให้หมด แล้วจงไว้ใจให้รัฐบาลเป็นคนแบ่งสรรปันส่วนให้เท่าๆกัน เฮ้อ กลายเป็นรัฐเนี่ยแหละ ที่จะกลายเป็นโจรปล้นราษฎรกัมพูชาตัวดีเลย ยุครัฐบาลเขมรแดงที่นำโดยนายพลพตก็ได้หนักข้อขึ้นเรื่อยๆนะครับ สั่งให้ยกเลิกเงินตรา การค้าเสรี ศาสนา ครูและโรงเรียน เพราะมองว่าโรงเรียนทำให้คนฉลาด แล้วคนฉลาดก็จะเป็นภัยทำให้คนไม่เท่าเทียม เป็นศัตรูทางชนชั้น เกิดคนฉลาดก็จะมีคนโง่ไม่เท่าเทียมกันอีก หนักขึ้นกระทั่งแม้แต่เห็นคนใส่แว่นก็ถูกจับไปขังคุก จับไปประหาร โถเอ้ยก็แค่คนสายตาสั้น ซึ่งการทรมานนี้ดำเนินยาวนานจนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า หรือปีที่เขมรแดงล่มสลายเลยทีเดียว นับเป็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์น้องๆฮิตเลอร์ ที่ทำให้เกิดการสูญเสียผู้คนไปถึงราวๆ สองล้านคนเลยทีเดียว เรียกได้ว่าประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคนเขมรในกัมพูชาเลยก็ว่าได้นะครับ บริเวณแถวที่กองทัพเขมรแดงใช้จับราษฎรชาวเขมรไปทำร้ายและทรมานนั้น ก็เลยได้ชื่อว่าทุ่งสังหาร Killing Field โดยมีทุ่งสังหารที่ขึ้นชื่ออยู่สองที่ใหญ่ๆก็คือ ทุ่งสังหารชวงเอก และคุก เอส ยี่สิบเอ็ด ตั้งอยู่ในกรุงพนมเปญกลางเมืองหลวงนั่นแหละครับ ในช่วงเวลานั้นประเทศไทยหรือเสียมอย่างเรา ก็ได้มีบทบาทช่วยชาวเขมรลี้ภัยจากกองทัพเขมรแดงไว้ในค่ายลี้ภัยไว้ด้วยนะครับ โดยมีภาพถ่ายหลักฐานจากปี สองห้าสองสาม เพราะเห็นแก่ความเป็นเพื่อนบ้านเรือนเคียงด้วยกัน ก็เลยต้องช่วยเหลือกันในยามทุกข์ทรมานนั่นแหละครับ แต่แหมพอมาตอนนี้ดูเหมือนพวกมนุษย์นี่จะลืมกันได้ง่ายนะครับ ใครก็ได้อธิบายให้ผมทีได้ไหม ว่าทำไมมนุษย์สิ่งมีชีวิตที่คิดว่าทรงปัญญาที่สุดในโลกนักหนาใบนี้ ที่เป็นมิตรสหายกันอยู่ดีๆ เคยดูแลยามเจ็บไข้ถึงได้กลับมาแว้งกัดกันซะได้อ่ะกลับมาที่ช่วงเวลาเหตุการณ์ทุ่งสังหารกันต่อดีกว่าครับ พอเกิดเหตุการณ์ที่คนเขมรฆ่าคนเขมรด้วยกันเองแล้วเนี่ยไอ้หนุ่มฮุนเซนก็ตาสว่างขึ้นมาบัดดลครับ เริ่มรับไม่ได้ที่กองทัพเขมรแดงเข็นฆ่าทำร้ายชาวเขมรด้วยกันขนาดนี้ แต่ทำไงได้หลวมตัวเข้าไปแล้ว จะหนีออกมาตอนนี้เลย เดี๋ยวลูกพี่พรพจน์ก็จะจับไปเจี้ยนหัวเป็นปลาช่อนเอาไปทำลูกชิ้นเสียบไม้ซะก่อน พี่แกเองก็เลยต้องเนียนๆอยู่ในนั้นไปพักใหญ่ๆ อันนี้บักฮุนเซนแกกล่าวอ้างในเวลาต่อมาเองนะครับ ซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อหรอกนะครับเพราะว่าพี่แกก็เล่นได้ตำแหน่งกองพันแนวรบตะวันออก อยู่กับเขมรแดงมาพักใหญ่ๆนานถึงสองปีเลยทีเดียว หรือนานจนถึงปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด นั่นเอง ช่วงที่เขมรแดงดูท่าว่าจะอ่อนแอลงพอดี บักฮุนเซนก็เลยได้โอกาสแปรพัก หันไปอยู่กับฝั่งเวียดนามที่ดูมีทีท่าว่าจะชนะมากกว่าหรือเปล่า โดยรัฐบาลเวียดนามก็ได้ให้ตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศแก่บักฮุนเซนเสียด้วยอารมณ์เป็นนกสองหัวแบบว่า นกเข้าข้างพี่ตาค่ะ นกจะขออยู่ฝ่ายชนะเสมอนะคะ ประมาณนี้หรือเปล่า แต่พี่บักฮุนเซนแกก็ให้เหตุผลนะครับว่าที่เขมรแดงล่มสลายไปได้เนี่ย ก็เพราะฉันเนี่ยแหละ ที่เอาข้อมูลจากการที่เคยเป็นคนวงในไปให้พี่เวียดนามเขาจนเวียดนามมีข้อมูลมากพอบุกเข้ามาทลายทัพเขมรแดงตั้งแต่ปี หนึ่งเก้า เก้าเจ็ดแปด ให้ล่มสลายลงไปได้ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ในที่สุดยังไงล่ะ นั่นแปลว่าพี่บักฮุนเซนแกต้องเป็นหนอนบ่อนไส้นานอยู่ถึงหนึ่งปีเต็มๆเลยนะครับแต่ถ้าลองมองในอีกมุมหนึ่งก็คือพี่แกเองในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นคนหนุ่มธรรมดาคนหนึ่งที่ถูกหลอกด้วยอุดมการณ์ต่างๆนานาที่โม้ว่าทัพเขมรแดงจะทำให้ชาวเขมรได้หลุดพ้นจากอำนาจนายพลลอนนอนหลุดพ้นจากสงครามอินโดจีนหลุดพ้นจากการแบ่งชนชั้นมีความเท่าเทียมก็ถูกหลอกเหมือนกับหนุ่มชาวเขมรคนอื่นๆเหมือนกันนั่นแหละครับซึ่งต่างก็ไม่คิดว่าที่ไหนได้กลับมาเข่นฆ่าคนเขมรด้วยกันเองเสียนี่ใครจะไปจงรักภักดีได้เล่าเห็นไหมล่ะซึ่งเหตุผลก็ฟังขึ้นเสียด้วยได้ใจเหล่าด้อมหุ่นพากันเชิดชูเป็นเทพบุตรซุปเปอร์ฮีโร่มาเวลกันไปเลยทีเดียวพี่บักฮุนเซนก็เลยได้กลับจากเวียดนามเปลี่ยนจากตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีกัมพูชาแล้วก็ปราบปรามเขมรแดงที่เหลือจนหมดเกลี้ยงเฮี้ยนเตียนไปเลยโดยใช้ศาลจัดตั้งพิเศษขึ้นมาในกัมพูชา อี ซี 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 ร่วมกับสหประชาชาติเพื่อพิจารณาคดีผู้นำเขมรแดงหลายคนเช่นนวลเจียและเขียงแซมฟานในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และอาชญากรรมต่อมนุษยชาติเป็นที่เรียบร้อยในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน แต่เคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนอะไรของชาวเขมรเสียเหลือเกินพอบักฮุนเซนทำภารกิจปราบเขมรแดงเสร็จตนเองก็สัญญากับพี่น้องชาวเขมรไว้ว่าจะคืนอำนาจอธิปไตยให้กับประชาชนก็เลยจัดให้มีการเลือกตั้งเสรีในกัมพูชาขึ้นเป็นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ภายใต้การดูแลขององค์กรสหประชาชาติ ยู เอ็น เทค มาเป็นกกตให้นั่นแหละซึ่งบักฮุนเฮียแกตั้งพรรคชื่อว่าพรรคประชาชนชาวกัมพูชาขึ้นมาแล้วก็มั่นใจมากว่าจะต้องชนะแน่นอนก็แหมข้านี่แหละเป็นผู้ช่วยชาวเขมรจากเขมรแดงเอาไว้นะอย่างกับซุปเปอร์ฮีโร่ขนาดนี้จะไม่ชนะได้ยังไงกันล่ะพี่น้องแต่ผลการเลือกตั้งปรากฏออกมาก็คือแพ้ราบคาบครับโดยแพ้กับพรรคฟุนซินเป็กที่ย่อมาจากฟงซินเงย เอาเป็นว่าผมพยายามที่สุดแล้วกันนะครับ แปลว่าพรรคแนวร่วมชาติเพื่อกัมพูชาอิสระเป็นกลางสันติและความร่วมมือนั่นเองที่มีแกนนำพรรคโดยไม่ใช่ใครที่ไหนครับเจ้าชายนโรดมรณฤทธิ์ลูกชายนโรดมสีหนุผู้เป็นพระบิดาที่เคยโดนนายพลลอนนอนรัฐประหารไปนั่นแหละครับซึ่งหลายคนก็บอกว่าอาจเป็นเพราะประชาชนชาวเขมรเนี่ยยังคงรักใคร่ปลื้มคนจากเชื้อราชวงศ์อยู่ก็เป็นได้แต่โดยส่วนตัวแอดคิดว่าน่าจะเป็นเพราะประชาชนชาวเขมรหลายคนก็คงคิดแบบแอดแหละครับว่าพี่บักฮุนเซนเองเนี่ยอาจจะมีนิสัยนกสองหัวมาแต่เดิมตั้งแต่สมัยอยู่กับกองทัพเขมรแดงแล้วก็หนีไปอยู่กับพี่เวียดนามได้แบบนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ไม่น่าไว้ใจได้ก็ได้ครับบวกกับสิ่งที่นายพลลอนนอนทำการล้มเจ้านโรดมสีหนุไปก็ไม่เห็นจะทำให้ประเทศกัมพูชา ดีขึ้นได้จริงๆเลย คะแนนความน่าสงสารให้แก่ราชวงศ์ก็เลยท่วมท้นชนะการเลือกตั้งจนเป็นที่ประจักษ์กันไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลือกเจ้านโรดมรณฤทธิ์นี่แหละ คงเป็นเพียงตัวเลือกเดียวที่ดีที่สุดแล้ว แต่แล้วสิ่งที่ประชาชนชาวเขมรไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้นคือ พี่บักฮุนเซนกลับตบัดสัตว์ไม่ยอมรับความพ่ายแพ้จากการเลือกตั้งครับ พี่แกงองแงตีโพยตีพาย ซึ่งนั่นก็เป็นการส่อแวว หรือการแสดงนิสัยของคนที่ไม่มีวุฒิภาวะจะเป็นผู้นำเผยออกมาตั้งแต่ช่วงแรก ๆ เลยก็ว่าได้นะครับ พี่แกก็เลยใช้กำลังทางทหาร และอิทธิพลกดดันเจ้านโรดมรณฤทธิ์ข่มขู่ซะเลย ถึงเป็นเชื้อพระวงศ์ก็เถอะ เจอปากกระบอกปืนจ่อก็คงต้องยอมครับ เจ้านโรดมก็เลยประนีประนอม ยอมให้บักฮุนเซนมาเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยกันซะงั้น มีอย่างนี้ด้วยแฮะ ผมขอนอกเรื่องแป๊บ สมมุติว่ามีการเลือกตั้งประธานนักเรียน โดยมีแคนดิเดตสองคนแข่งกันเป็นประธานเนี่ย แล้วผลออกมามีคนหนึ่งชนะ อีกคนหนึ่งแพ้ชัดเจนแล้วเนี่ย คนที่แพ้ดันไปงองแงกับผอโรงเรียนทำให้จู่ๆผอโรงเรียนก็ประกาศเอาเป็นว่าโรงเรียนมีประธานนักเรียนได้สองคนไปเลย อ้าว แล้วคะแนนเสียงที่นักเรียนเลือกตั้งไปล่ะครับ แล้วไอ้ที่ด้อมเชียร์กันแทบเป็นแทบตุย จู่ๆก็หันไปจับมือตกลงดิวกันได้เฉย แบบนี้เด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนไม่บ่นกลับไปกินอาหารเม็ดกันที่บ้านหมดเลยเหรอครับ <laughs> เอาเป็นว่าตอนนั้นก็เลยกลายเป็นว่าประเทศกัมพูชา จึงต้องมีนายกรัฐมนตรีควบตำแหน่งสองคนในช่วงนั้นไปครับ จนสุดท้ายเจ้านโรดมรณฤทธิ์ก็ได้สละตำแหน่งเหลือไว้ให้พี่บักฮุนเซนได้ควบอำนาจเสร็จสรรพไปซะหมด เพียงผู้เดียวครับ แล้วก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับ การได้ผู้นำที่ไม่ได้มาจากเสียงที่ชนะจากการเลือกตั้งจริง ๆทำให้เกิดมนุษย์โคตรหลงตัวเอง แล้วก็โคตรหลงอำนาจทำทุกทางเพื่อให้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ครองตำแหน่งยาวนานที่สุดในโลกนานถึง สามสิบแปด ปีไปเลยทีเดียว กรรมของประชาชนชาวเขมรจริง ๆ แม้แต่ปัจจุบันเองถึงจะอ้างว่าลาออกจากตำแหน่งไปแล้ว แต่ประชาชนชาวเขมรหลายคนก็ยังเห็นกันชัดๆนะครับว่ายกตำแหน่งให้บักฮุนมาเน็ตเนี่ย ก็เพื่อจะได้ชักใยอำนาจผ่านลูกชายได้แบบ forever non-stop service ยังไงล่ะครับ ก่อนจากกันไป แอดขอเก็บตกชวนมาเหลาชวนมาเม้นกันนิดนึงนะครับ แอดได้ยินหลายคนเหลามาว่า ที่ทุกวันนี้คนเขมรไม่ฉลาด เพราะคนฉลาดฉลาดถูกพลพตกำจัดไปหมดแล้ว อันนี้โดยส่วนตัวแอดคิดว่าไม่น่าเกี่ยวนะครับ เพราะอดีตบรรพบุรุษมนุษย์ทุกคนเป็นแค่ลิง ปัจจุบันก็ยังพัฒนาสติปัญญาขึ้นมาได้ แต่แอดคิดว่าเกิดจากการไม่ได้รับการสนับสนุนการศึกษาจากภาครัฐบาลในปัจจุบันเสียมากกว่า รวมทั้งการพยายามปิดหูปิดตา กดความรู้ให้ต่ำลงเข้าไว้ เพื่อใช้ควบคุมฝูงชนได้ง่ายครับ เอาเป็นว่าผมขอเหลาถึงแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะโดนสแกมบูเดียเข้ามาถล่ม เดี๋ยวช่องแอดเหลาข้างรูหูจะปลิวสู่อนัตตาซะก่อน ถ้าใครชอบสไตล์การเหลาของแอดรูหูกันเพลินๆแบบนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กดคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจฟรีๆ ให้แอดได้ที่ข้างล่างคลิปนี้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้า สวัสดีครับบ๊าย